ความลับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนเวลาไปต่างจังหวัดแล้วไม่อยากซื้อกินก็ต้องใช้2กระบอกนี้แทน และนี่คือกระบอกทำกาแฟสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อสามารถทำได้ทุกที่ไม่ง้อปลั๊กและไม่ง้อน้ำร้อน เพราะทั้ง2กระบอกมีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จแบตด้วย Type C เริ่มจากกระบอกเล็กไว้สำหรับบดเมล็ดกาแฟ โดยเราสามารถใส่เมล็ดกาแฟลงไปที่ด้านบนได้เลย ปกติผมจะใช้ประมาณ 18-20 กรัม ตัวกระบอกปรับเบอร์บดด้านล่างจะไว้สำหรับดริปกาแฟหรือว่าทำเอสเปรสโซ่ก็ได้หมด กดปุ่มเพื่อเริ่มปั่นเมื่อปั่นเสร็จเขาจะหยุดเองอัตโนมัติ ต่อมากระบอกหลักที่ใช้ทำกาแฟ เวลาสกัดจะใส่ถ้วยที่เขาให้มาหรือว่าใส่แก้วโดยตรงก็ได้ ตัวนี้จะมีบาสเกตมาให้เหมือนกับเครื่องทำเอสเปรสโซ่เลย อุปกรณ์ทุกอย่างก็มีมาให้ครบ เทกาแฟที่เราบดได้ ใช้เข็มเกลี่ยกาแฟให้ทั่ว ใช้ตัวแทมหมุนให้หน้ากาแฟเรียบ เสร็จแล้วก็ทำการกด เสร็จแล้วเราสามารถเอาตัวนี้ใส่เข้าเครื่องไปสกัดกาแฟได้เลย หรือจะใส่แผ่นฟิลเตอร์ลงไปก่อนก็ได้ หมุนกลับเข้าที่ เปิดฝาด้านบน เติมน้ำลงไปในขั้นตอนนี้ถ้าเราใช้น้ำร้อนก็สามารถสกัดกาแฟได้เลย หรือจะใช้น้ำปกติก็ได้ ผมใช้เป็นน้ำปกติมากดปุ่มค้างไว้ เขาจะทำการต้มน้ำอัตโนมัติ รอจนมีสัญญาณเตือนหรือไฟดับลงเป็นการต้มเสร็จ เสร็จแล้วกดปุ่ม2ครั้งเป็นการสกัด การสกัดออกมาคือดีเลยเข้มข้นความครีมมี่มาครบ และนี่คือกระบอกทำกาแฟจาก EZHOME ใครสนใจไปกดกันได้ที่ตะกร้าด้านล่าง